สวัสดีครับวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมนะครับ ต่อจากครั้งที่แล้วเลยนะครับ ถ้าตัวส่วนเป็นสิบเนี่ยจะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมครับแต่ถ้าตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยเนี่ยมันจะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งใช่ไหมครับ ในกรณีที่ตัวส่วนเป็นตัวเลขอื่นที่ไม่ใช่สิบหรือหนึ่งร้อยเนี่ยเราต้องเปลี่ยนให้ตัวส่วนกลายเป็นสิบหรือหนึ่งร้อยก่อนนะครับโดยใช้วิธีการคูณหรือการหารนะครับถึงจะเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้นะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ เขาบอกว่าเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปทศนิยมนะครับ อ่าข้อหนึ่งเศษสองส่วนห้านะครับ ส่วนเป็นห้ายังไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้นะครับเพราะว่ามันต้องเป็นสิบหรือหนึ่งร้อยก่อนนะครับถึงจะเขียนเป็นทศนิยมได้ อ้าวขั้นแรกเราก็เขียนโจทย์มาเหมือนเดิมเสร็จแล้วเราก็มาพิจารณาตัวส่วนครับ อ้าวห้าคูณกับจำนวนไหนได้สิบครับ ก็คือคูณสองใช่ไหมครับ เวลาคูณเราก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนใช่ไหมครับ อ่าต่อมา เราก็คูณกันปกติเลยนะครับสองคูณสองเป็นสี่ ห้าคูณสองเป็น สิบนะครับ อ่ะทีนี้ส่วน เห็นไหมครับส่วนเป็น สิบแล้วถ้าส่วนเป็นสิบแล้วเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้แล้วนะครับก็คือ ถ้าส่วนเป็นสิบจะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็เขียนได้เลยว่า ศูนย์จุดสี่ นะครับ ตอบ ศูนย์จุดสี่ นั่นเองนะครับข้อนี้ อ้าวส่วนข้อสองนะครับ เศษเจ็ดส่วนยี่สิบนะครับแล้วก็เขียนโจทย์มาเหมือนเดิม อ่าเสร็จแล้ว หนูดูส่วนเป็นยี่สิบใช่ไหมครับพิจารณาตัวส่วนเหมือนเดิมส่วนเป็นยี่สิบเนี่ยถ้าเราทำให้มันเป็นสิบหรือเป็นหนึ่งร้อยง่ายกว่ากันครับ อ่าทำเป็นหนึ่งร้อยง่ายกว่าใช่ไหมครับอ่าหนูก็ดูแม่ยี่สิบสิยี่สิบคูณกับจำนวนไหนเท่ากับหนึ่งร้อยเอ่ย นั่นก็คือคูณห้าใช่ไหมครับเวลาคูณเราก็ต้องคูณเหมือนกันทั้งเศษและส่วนนะครับ เสร็จแล้วก็คูณมาปกติเลยเจ็ดคูณห้าได้ สามสิบห้านะครับ แล้วก็ยี่สิบคูณห้าเป็น หนึ่งร้อยนะครับ เอาเห็นไหมตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยแล้วถ้าตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยจะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับแล้วก็เขียนได้ว่า ศูนย์จุดสามห้า นั่นเองทศนิยมสองตำแหน่งก็หมายความว่า เลขหลังจุดเนี่ยมีสองตัวเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็ตอบเลย ศูนย์จุดสามห้า นั่นเองนะครับข้อนี้อ่ามาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะครับ อ้าวข้อสามเขาบอกว่าเศษเก้าส่วนห้าสิบนะครับ ข้อแรกเราก็เขียนไปเหมือนเดิม เขียนโจทย์ไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาพิจารณาตัวส่วน ส่วนเป็นห้าสิบใช่ไหมครับ อ่ะหนูดูซิ ถ้าส่วนเป็นห้าสิบเนี่ย เราจะทำให้มันกลายเป็นสิบหรือกลายเป็นหนึ่งร้อยดี หนูคิดว่าอันไหนง่ายกว่ากัน อ้าว ครูจะทำให้มันกลายเป็นหนึ่งร้อยนะครับ โดยการคูณสองใช่ไหมครับ เวลาคูณเนี่ยเราก็คูณเหมือนกันทั้งเศษและส่วนนั่นเองนะครับ อ่า หนูก็คูณมาปกติเลย เก้าคูณสองเป็นสิบแปด ห้าสิบคูณสองเป็นหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ อ้าว ส่วนเป็นหนึ่งร้อยแล้ว เราก็เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้นะครับ ส่วนเป็นหนึ่งร้อยจะเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ก็เขียนได้ว่า ศูนย์จุดหนึ่งแปด นั่นเองนะครับ